สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้จะมาเจอในเรื่องพริกร่วงก่อนสุก จะแก้ปัญหาอย่างไรดีเนาะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าอาการของพริกร่วงก่อนสุกนะครับจะมีอยู่สามประเภทด้วยกัน ตัวที่หนึ่งจะเป็นในเรื่องของโรคนะครับ โรคตัวที่สองจะเป็นในเรื่องของแมลง ตัวที่สามจะเป็นในเรื่องของสารอาหาร บริเวณโคนบริเวณราก ไม่สมบูรณ์นะครับ อ่ะในเรื่องของโรคแมลงมีอะไรบ้าง ก็จะมีพวก หนอน แมลงวันทอง ก็จะมาวางไข่อยู่ในพริกนะครับ ทำให้มีหนอนอยู่ข้างในนะ ทีเนี้ยพริกเราก็จะเน่านะครับ เน่าแล้วก็ร่วงในในที่สุดนะครับ ตัวที่สองจะเป็นอาการของโรคนะครับโรคโรคพริกนะ โรคพริกก็จะเป็นพวกประเภทใบเหลืองใบด่าง โรคใบหงิกใบงอเนาะเชื้อราต่างๆนะครับ ก็จะสังเกตได้จากทางใบ ใบจะมีอาการใบเหลืองใบจุดนะครับ แต่ถ้า สังเกตดูแล้วใบมีความสมบูรณ์ ใบไม่มีอาการใบเหลืองใบจุด จนน่าตกใจก็ ไปเล็งที่ข้อที่สามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ สารอาหารแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในดินนะครับ บริเวณโคนพริกของเรามันไม่เพียงพอเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาออกลูกเขาติดลูกมาก็จะทำให้มันไม่ไม่ไม่พอสารอาหารไม่พอนะครับ เขาก็จะทิ้งลูกโดยอัตโนมัตินะ เนาะวันนี้จะมาเจอในเรื่องของสารอาหารไม่เพียงพอนะครับ เราจะมีวิธีแก้อย่างไร ส่วนอีก สองเรื่องโรคแมลงกับโรคของพริกเอาไว้ทีหลังเนาะวันนี้มาเจอในเรื่องของ พริกร่วงเพราะว่าสาเหตุจากสารอาหารบริเวณโคนต้นไม่เพียงพอ จะต้องแก้อย่างไรนะไปไปดูวิธีการแก้กันวิธีการแก้วิธีการรักษานะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้ เพื่อนๆไปทำตามผมก็ได้นะ น้ำหมักจากเปลือกไข่นะครับ นำเปลือกไข่ แบบนี้มาหมักนะครับ โดยไม่ต้องผสมอะไรทั้งสิ้นนะครับหมักเปลือกไข่กับน้ำทิ้งไว้หนึ่งเดือนก็จะได้น้ำแบบนี้เลยเนาะตัวที่สองจะเป็นตัวนี้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตัวนี้จะเป็นตัวช่วย เพิ่มความสดชื่นให้กับพริกนะครับ มามาใช้กันเลย วันนี้เราจะใช้ในอัตราส่วนน้ำ หนึ่งถึงสอง ลิตรนะ ใช้น้ำหมักเปลือกไข่นะครับอยู่ที่หนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วแบบนี้นะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้อยู่ที่หนึ่งแก้วเหมือนกันนะครับ ใส่ไปเลย หนึ่งแก้ว ปริมาณขนาดนี้ใช้กับน้ำปริมาณเท่าไหร่นะครับสามารถผสมน้ำได้ถึงสิบลิตรนะ ในการนำไปรดราดนะครับ แต่ถามว่า ผสม น้ำน้อยกว่านี้ได้ไหมได้นะครับ บิ๊กเกอร์ตัวนี้อยู่ที่ เท่าไหร่ หกร้อยนะครับ ห้าร้อยอยู่ตรงนี้ ก็จะใส่สักสองลิตรนะ หนึ่งลิตรละ ลิตรครึ่ง เออสองลิตรนะครับ แล้วก็นำไปรดราดบริเวณโคนต้นพริกนะครับนี่ พริกแบบนี้ เนาะ แบบนี้นะ รดราดนะครับรดก็รดบริเวณ ไม่ใช่รดไปที่โคนอย่างเดียวนะ รดรอบๆนะครับ แบบนี้เลย รดนานเท่าไหร่ถึงกว่าจะหายนะครับ ความจริงก็ประมาณรักครั้งแรกตั้งแต่ที่รดก็ วันสองวันก็เริ่มมีอาการดีขึ้นแล้วนะ อาการของพริกร่วงก่อนสุกนะครับ แต่ถ้าวันสองวัน ไม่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 มีอาการดีขึ้นนะครับก็ไปดูไปแกะดูก็ได้ว่า ในเมล็ดพริกมีหนอนมีแมลงหรือเปล่า เนาะจากที่ผม แนะนำให้สังเกตวิธีการดูว่า พริกของเราเป็นโรคหรือว่าขาดสารอาหาร หรือว่าเป็นที่หนอนแมลงนะครับก็สังเกตดูตามที่ผมแนะนำเลย แล้วเพื่อนก็จะเห็นว่า พริกของเรา ร่วงก่อนสุกเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับแต่ต้นต้นที่ผมเห็นคือ มัน เกิดจากหนอนแมลง เนาะ โดยโดยส่วนมากถ้า ถ้าเป็น พืชเพื่อนที่ปลูก ไม่ค่อยมีหนอนมีแมลงนะครับก็ไปเล็งไปเรื่องของการขาดแร่ธาตุขาดสารอาหารเนาะ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าพริก ขาดแร่ธาตุสารอาหาร จะส่งผลออกมาทางใบก็จะเป็นประเภทนี้นะครับ นี่ ใบเหลืองใบจุด แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นไวรัสก็อีกประเภทหนึ่ง นะ อ่ะนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องเกษตรเราไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับแชร์ไป แชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกเกษตรเราเนาะ เผื่อบางคนบางท่านอาจกำลังจะเกิดปัญหาพริกร่วงก่อนสุกอยู่นะครับ จะได้นำวิธีการที่ผมแนะนำนี้ไปลองใช้ดูในสวน เนี่ยประหยัดนะครับไม่ต้องเห็นไหมไม่มีเงินไม่มีการเสียเงินสักบาทเลยนะ เพราะว่าเราทำน้ำหมักใช้เองนะครับ อ่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ